สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมแอฟและเราก็อยู่กันในทริป ชลบุรีสงขลานะครับผมเป็นทริปที่รักกันในเกมนะครับแล้วเราก็นัดเจอกันหลังจากที่ดูใจกันมา 3 ปี 4 เดือนนะครับผมก็เป็นระยะเวลานานมากเลยนะครับแล้วเราก็ผมก็ได้ทำงานไป 6 เดือน แต่ก็ไม่เคยมีเงินเก็บนะตอนนี้เพิ่งมีเงินเก็บนะครับผมก็งบประมาณที่เราเอาไปนะครับก็ประมาณ 25,000 ถ้าไม่รวมค่าเครื่องไปกลับนี่ผมไปอยู่นั่น 12 วันนะไปสงขลานะผมก็เป็นคนจังหวัดเลย แน่นอนครับว่าเราต้องคุยกับผู้ใหญ่ญาติผู้ปกครอง แต่ผู้ปกครองผมก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกเพราะว่ามันไกลเกินไประยะทาง 14 ชั่วโมง 1,072 กิโลเมตร มันไกลมาก ซึ่งไม่มีใครย้ายไป ซึ่งแฟนผมก็อยู่ภาคใต้แต่ว่าเธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากครับ แต่ว่าผมก็จะลองวัดใจดู เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าผมเดินทางยังไงดีกว่า เป็นการเดินทางครั้งแรกนะครับผม
แน่นอนครับการเดินทางต้องใช้เวลานะผมก็พักงานตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม เดินทางวันที่ 22 ธันวาคมนะครับผมแต่ว่าก็มีเพื่อนคนนึงเนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการพอดีผมก็เลยจะต้องเดินทางไปที่สมุทรปราการก่อนแน่นอนครับว่านั่น เป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันที่จะเดินทางไปก็ใช้เวลาเดินทางไปสมุทรปราการ1ชั่วโมง28นาทีนะต้องต่อรถไปซึ่งยากมากแล้วก็เยอะมากนะอย่างแรกที่ผมจะทำนั้นก็ แน่นอนครับว่าต้องนั่งวินเขาเรียกว่าอะไรนั่งแกร็บนะครับในราคา120 บาทนะครับผม โอเคหลังจากที่ผมเรียกแกร็บมาแล้วในแอปแกร็บนะครับเป็นสั่งอาหารสั่ง ของออนไลน์หรือว่าจะเดินทางก็ได้นะครับในราคาที่ถูกแล้วก็อาจจะแพงนิดนึงถ้าเราไปไกลนะผมก็ หลังจากนั้นผมก็ไปขึ้นที่รถตู้ที่เฉลิมชัยเพื่อที่จะไปรถไฟของ BTS ในสมุทรปราการเขต ดุสิตเขตดินแดงอะไรสักอย่างสยามนะผมก็นั่งไป นะครับก็เรียบร้อยครับถึง BTS แล้ว ก็หาตั๋วอะไรยากมากนะเพราะว่ามันต้องถามนะเราเป็นคนนะเราต้องถามนะเรา ถ้าเราไม่ถามเนี่ยเราจะหลงนะเพราะว่ามันไกลมากแล้วก็แบบว่าคนก็ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นที่จะต้องถามนะผมก็ เดินทางไปนาน นะครับเพลียๆเลยก็กลัวบ้างว่าเขาจะหลอกเงินอย่างนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเราต้องวัดใจนะผมก็มาถึงที่ BTS แล้วนะครับผม BTS เป็นของอนุสาวรีย์ชัยภูมิชัยสมรภูมิโอเค หลังจากที่ผมขึ้นรถไฟไปแล้วก็ต้องซื้อตั๋วเพื่อที่จะลงมาเคหะนะครับผมเคหะบางนาก็ต้องได้วนลงมาอีกไม่รู้ว่าทำไมผมไม่ขึ้นไปตรงนั้นเพราะมันใกล้กว่า แต่ว่าด้วยทางความที่ไม่รู้จักเราก็ต้องขึ้นนะครับผมแล้วก็ไปลงที่เคหะบางนานะครับผมปุ๊บแล้วก็ผมด้วยความที่โชคดีเพื่อนผมอยู่แถวนั้นเพื่อนก็จะมารับไปอยู่ที่บ้านประมาณ2วันนะครับผม2วัน1คืน นะครับโอเคถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากนะ พออยู่บ้านเข้าไปก็ขอบคุณเพื่อนแบมด้วยนะครับที่ ให้ที่อยู่อาศัยผมแล้วก็ให้น้ำอาหารผมนะครับผม ก็แน่นอนว่าเราต้องมีกินบ้างก็ไม่ได้เอาผ้าเช็ดตัวมาก็ เรียบร้อยต้องไปเสียที่เซเว่น269 บาทกับยาสีฟันแปรงสีฟัน ซึ่งกระเป๋าผมเอามาแค่2ใบมีกระเป๋าโน้ตบุ๊กกับกระเป๋าเป้ แน่นอนว่าผมกลัวว่ามันจะเอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ก็เลยเอามาน้อยๆมากๆแล้ว ก็ดีนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนผู้สนับสนุนด้วยมันสนุกมากนะครับผม จากนั้นผมขึ้นเครื่องวันที่24ผมไปอยู่22 23แล้วเพื่อนก็ไปส่งที่สนามบินด้วยต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม สนามบินก็ไปต้องขึ้นรถไฟ BTS บางนาไปเหมือนเดิมเพื่อที่จะ ไปสนามบิน ดอนเมืองในกรุงเทพนะครับผมโอเคก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับแน่นอนครับเพื่อนส่งผมถึงสนามบินไม่ได้เพื่อนต้องมาส่งที่เขตจตุจักรครับผมและให้ผมต่อรถไปเองนั้นผมก็จะนั่งเป็นการใช้แอป Bolt นะครับผม Bolt ก็คือเป็นแอปเรียกรถนี่แหละท่านผู้ชมสามารถดูได้ในแอป Play Store ได้นะครับผมเขียนว่า Bolt มันจะเป็นแอปสีเขียวๆคล้ายๆ Grab จากนั้นผมก็นั่งมาถึงสนามบินก็ใช้เวลาไปแค่20นาทีกับเงิน104บาทก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วผมก็ได้ขึ้นเครื่องบินในเวลาที่กำหนดในเวลา10โมงนะครับผมรถก็จะออก เครื่องบินก็จะออกผมก็นั่งนะครับผมแน่นอนนะว่าใช้เวลานั่งเครื่องบินเนี่ย1ชั่วโมง30นาทีถึงที่หมายนะครับผมแล้วผมก็ถึงที่นั่นก็ไปลงที่ขึ้นรถบัสมินิบอกแฟนว่าให้มารับแล้วก็ไปลงที่สงขลา นะครับจากนั้นเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วแบบกระชับรับผมก็จำอะไรไม่ได้และก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นั่นก็เป็นจุดสิ้นสุดของผมที่ลืมไปหมดจากนั้นเราก็ได้เจอกันครับ และหลังจากนั้นก็แน่นอนครับว่าผมก็อยู่ถึง12วันและครอบครัวเธอก็มาส่งผมและหลังจากนั้นก็ผมก็กลับบ้านเกิด แล้วก็ไม่รู้ว่าความรักของเราจะเป็นยังไงต่อไป โปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ